ตั้งค่าตัวอุ้มทวีพรไม่ธรรมดาค่ะ หลังคว้ามงมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 และสาวงามที่คว้ามงกุฎในปีนี้คืออุ้มทวีพร พิงค์จำรัส ตัวแทนมิสแกรนด์จังหวัดชุมพร โดยเธอจะเป็นตัวแทนไปประกวดมงกุฎเวทีระดับโลกมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่น 2023 ที่ประเทศเวียดนามในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ทีมงานที่นี่ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ หลังจากจบการประกวดบอสณวัฒน์ได้ออกมาเผยว่าสรุปยอดขายน้ำพริกได้เงินทั้งหมด 55 ล้านบาท และยังเผยต่ออีกว่าหลังจากที่อุ้มทวีพรได้รับตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้เธอมีงานติดต่อเข้ามาทุกวันยันสิ้นเดือน และตั้งค่าตัวพรีเซนเตอร์ขั้นต่ำที่ 5 ล้านบาท ราคาคู่จิ้นก็จัดสรรแล้ว งานนี้บอกเลยว่าปังแบบสุดๆไปเลยจ้า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ